เติมคำตอบเมื่อกำหนดให้ 1 รูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มี สี่เหลี่ยม K I T E ถามว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม K I T E เท่ากับพื้นที่ของ รูปสี่เหลี่ยมกี่รูป เราก็นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 รูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยม K I T E เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม 12 รูป เติมคำตอบเมื่อกำหนดให้ 1 ช่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีสี่เหลี่ยม สมพร ถามว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม สมพร เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมกี่รูป เราก็ทำการนับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ได้ 12 รูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยม สมพร เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม 12 รูป เติมคำตอบเมื่อกำหนดให้ 1 ช่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีรูปสี่เหลี่ยม ต ร อ ง มาให้หาพื้นที่นะคะว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ต ร อ ง เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ได้ 24 รูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยม ต ร อ ง เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยม จัตุรัส 24 รูป
สีเรนโบว์
เรนโบว์ใช่ไหม
กับมะม่วงสวย กล้องมันสวย ถ่ายขี้หมู
เติมคำตอบเมื่อกำหนดให้ 1 ช่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีรูปสี่เหลี่ยมมาให้เป็นสี่เหลี่ยม M A S K ถามว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม M A S K เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป เราก็นับเลยค่ะ 1 2 3 4 5 แถวละ 5 ใช่ไหมคะ นับเพิ่มทีละ 5 เลยค่ะ 5 10 15 20 25 30 35 ได้ 35 รูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยม M A S K เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส 35 รูป เติมคำตอบเมื่อกำหนดให้ 1 ช่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีรูปสี่เหลี่ยม ตก ล ง มาให้ถามว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ตก ล ง เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูป นับนะคะ 1 2 3 4 5 1 แถวมี 5 นับเพิ่มทีละ 5 เลยค่ะ 5 10 15 20 ได้ 20 รูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยม ตก ล ง เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส 20 รูป
SUPERKATT.